สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบวัยรุ่นทูทีของเล่นคนจน
Sungguh ketampanan ini benar-benar menyiksaku. Makin lama makin banyak yang tergila-gila padaku. Tapi hatiku sudah terlanjur tertunduk di hadapanmu. Jangan sia-siakan ketampanan
สวัสดีครับขวัญใจสองทีครับวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับราชาสูบนอน <laughs> นะครับคันนี้เป็น Yamaha Mate นะครับ Yamaha Mate ร้อยนะครับ Y ร้อยก็จะเป็นโฉมที่ปรับปรุงใหม่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับแต่ขับดีมากแต่กว่าจะได้มาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเดี๋ยวเราไปชมตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะวันนี้จะคลิปนี้จะยาวนิดนึงฮะว่ากว่าจะได้รถคันนี้มายากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นเลยฮะก่อนที่ผมจะได้ Yamaha Mate คันนี้มาผมตั้งเป้าจะ ปั้น Yamaha Bell R นะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งโพสต์ขายไว้แล้วก็ภาษีทะเบียนครบเดินทางจากชัยนาทไปนะครับก็ นะครับหลายกิโลนะครับรวมร้อยกว่าโลนะฮะไปจุดมุ่งหมายคือบ้านพี่ท่านนั้นก็คือเพื่อที่จะได้ Yamaha Bell มาครอบครองนำมาปั้นให้พี่ๆน้องๆในกลุ่มเราได้รับชมกัน แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้จะราบรื่นหรือไม่มาดูกันครับ นี่ฮะผมก็รับกุญแจจาก แฟนพี่เขานะครับก็มาดูรถหุ้ยสภาพ ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ ก็เบาะขาดอะไรขาดแต่เครื่องดี นะครับ ติดปัญหานิดเดียวครับเดี๋ยวเรามาดูว่าปัญหาที่อะไร นะฮะภาษีครบนะครับคันนี้พร้อมโอนเลย นะครับ นี่ครับบอดี้ก็ครบทุกอย่าง ก็จะมีปัญหาในส่วนของคันสตาร์ทนะครับที่มีการเชื่อมไว้ แล้วก็ยังมีในส่วนของหลายๆจุดที่มีรอยเชื่อมนะครับก็เลยต้องเดินทางกลับบ้านครับอันเชื่อมแปะมานะครับก็เลยต้องขออนุญาตพี่เขา กลับนะครับก็เสียใจมากในระหว่างเดินทางก็ เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดครับเจอรถ Yamaha Mate จอดขายอยู่ที่อู่นี้ฮะ ก็เลยปรึกษาแล้วก็สอบถามกับพี่เจ้าของร้านว่า เหตุการณ์มันมายังไงเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงกันนะครับว่า รถคันนี้มายังไงครับ
เข้าเบี่ยงของเช่า
อ๋อนี่เขาเปลี่ยนลูกปืนเข้าเหวี่ยงมาหมดเลย
เปลี่ยนมาแล้วให้หมดแล้ว
นี่ฮะ
เปลี่ยนแหวนด้วย เปลี่ยนแหวนด้วย
มาเจอรถช่างแต่ว่าเจ้าของเป็นภารโรง
เปลี่ยนแหวน ใช่
เจ้าของเป็นภารโรง
เขาก็เปลี่ยนแล้วเขา
ผมมาเติมน้ำมันคือไม่คิดว่าแหงมาเห็นเลย โอเคคือ
มีกระจก
อย่างตามคลิปเสียงเลยครับ รถคันนี้ก็คือสภาพเครื่องสมบูรณ์แน่ๆฮะ ช่างผ่าเครื่องเรียบร้อยเปลี่ยนแหวนเปลี่ยน ลูกปืนมาหมดแล้วนะครับ แต่ก็จะมีต้องเก็บงานสีทั้งหมดแน่นอนนะฮะ ตามสไตล์ผม นะครับ แล้วก็ช่วงโช้คเนี่ย ซีลรั่วแน่ๆนะครับ ก็ต้องนำมา modify ใหม่ ก็เกือบเกือบหลายจุดเหมือนกันนะครับ ในที่สุดผมก็ได้รับรถคันนี้กลับบ้านนะครับ รถที่สมบูรณ์แบบแต่ก็ต้องมาปรับปรุง อีกเยอะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าผมทำอะไรไปบ้าง คนที่ได้รถคันนี้ไป หรือเจ้าของที่แท้จริงที่ได้คันนี้ไปจะคุ้มไหมนะครับ เสร็จแล้วกลับบ้านกันเลยนะครับ มือวางอันดับหนึ่งเรื่อง Yamaha Mate นะครับ ช่างประจำตัวของผมเองนะครับ ลุงยามอดีตช่างยนต์นะครับ มีอะไรต่างๆผมก็เตรียมไว้หมด แกก็รื้อนะฮะ รื้อหมดนะครับ รื้อแล้วก็ ไล่ดูระบบไฟทั้งหมดจนติดนี่ฮะ เสร็จแล้วก็ล้างนะครับ ล้างคราบ ออโต้ลูปคราบน้ำมันทั้งหมดนะครับ
เกลี้ยงไม่เหลือ
วิธีการล้างก็คือจะต้อง ไล่คราบก่อนนะครับ ไล่คราบ ต่างๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการ ฉีดน้ำยานะฮะ ฉีดน้ำยาก็คือน้ำยาล้าง คราบห้องเครื่องนี่นะฮะ น้ำยาตัวนี้เนี่ยฮะ จะสลายคราบได้ดีนะครับ นี่นะฮะ ไล่ฉีดใหม่หมดนะครับ ไล่ฉีดทุกจุดนะครับที่มีคราบ น้ำมันนะฮะนั่นคือน้ำมันออโต้ลูปนั่นแหละนะครับ เพราะมันผ่านกาลเวลามา สามสิบ กว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ใหม่สมบูรณ์แบบจากโรงงานแน่นอน เราต้องมาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงหลากหลาย กว่าจะมาเป็นเส้นทางแต่ละคันของผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เดี๋ยวผมต้องมีการเปลี่ยนชงเปลี่ยนโช้คหลายๆอย่างนะครับ จาก ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
เกลี้ยงไม่เหลือ
ทำขั้นตอนต่อไปว่าเราทำอะไรกันนะครับหลักๆคันนี้ก็คือเรื่องโช้คครับ ก่อนอื่นเปลี่ยนโช้คเลยฮะ ไม่รีรอนะครับ เปลี่ยนโช้ค เพื่อที่จะ ทำให้ผู้ที่ใช้งานได้ดีขึ้นนี้ แล้วก็เทียบรุ่นล้อครับรถล้อตัวนี้ใช้ไม่ได้แต่ยางใช้ได้นะครับ ก็ได้ของใหม่ๆกันไปนะครับ ที่สำคัญเนี่ยฮะ ผ่าท่อฮะ ผ่าท่อเพื่อไล่เขม่าวควันไฟเขม่าออโต้ลูปออกนะครับ แต่ละจุดไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีมากว่า ระบบไฟระบบเครื่องยนต์คันนี้ดีนะฮะ ก็ทำระบบแค่ระบบท่อแล้วก็ระบบสีแค่นั้นเอง การทำสีไปก่อนเลยครับ เพราะว่าผมจ้างร้านทำนะฮะ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ เงาเงาช่ำช่ำ ได้ช่วงหน้าใหม่ได้โช้คใหม่ นะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ สภาพใหม่มากนะครับ ทุกอย่างที่ยังเป็นการใช้งานของ Yamaha หรือ character เดิมยังอยู่หมดนะครับ อันนี้คือการลาย นะฮะอย่างที่ผมบอกคือขาดกระจกไป เบาะก็เป็นเบาะแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่คือแท้มากๆนะครับ ยังนุ่มอยู่เลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนต่อไปครับ ก็อย่างที่บอกครับ รถคันนี้ก็คือสมบูรณ์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดอย่างเดียวคือเรื่องกระจกนะครับกำลังสั่งมานะฮะกำลังสั่งมาเพื่อที่จะให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำไมผมพูดได้เต็มปากก็คือ หนึ่ง คือระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ระบบน้ำมันก็ขึ้นนะฮะการลายก็มีระบบน้ำมันขึ้น นะครับ แล้วก็ ระบบ เป็นไง เดินนิ่งๆฮะ เมื่อกี้ไปซัดมาแล้วฮะร้อยยี่ ร้อยยี่คือยังไม่สุดนะ บอกก่อน ไฟติดครบนะจ๊ะ ว้าว ดูดิใครจะได้เป็นเจ้าของ โอ้โห แต่คันนี้แรงจริง สุด เรามาดูระบบไฟ และระบบสตาร์ท ผมรับรองคันนี้ติดครบทุกจุดนะครับ แต่ว่าจะมีขาดอยู่จุดหนึ่งคือเสียง buzzer เวลามันดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดของ ไฟเลี้ยวนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมตัดเสียงออก เปิดติดไหมครับไฟเลี้ยว ติดปกติครับ แต่ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ระบบน้ำมันติดสายไมล์ขึ้นหมดนะครับ หน้าหงายเลยนะฮะ คันนี้ได้เปลี่ยน
ขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ฮะกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ทุกอย่างมีการลงทุนนะครับ กว่าจะหารถสมบูรณ์แบบได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย รถสมบูรณ์แบบอย่างที่ผมเรียนย้ำเสมอนะครับ ก็คือรถที่มีเล่มมีทะเบียนชัดเจนนะครับ ฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน นะฮะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่ในคันใหม่ในรอบหน้าคัน